เมื่อวานนี้นะคะที่เราได้คุยกันว่าเฮ้ยทนายตั้มเขาจะออกมาแถลงข่าวตอน
อืม
11 โมงเขาจะฟาดใครบ้างตอนนี้โอ้โหรอติดตามเราก็ไปตามข่าวมาให้คุณผู้ชมก็คืออย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ
อืม ออกมาแล้วเนี่ยวันนี้ออกมาแล้วเนี่ย11 โมง
11 โมง
11 โมงตรงปุ๊บ
ตรงเป๊ะไหม
ตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะพี่พจน์ได้เข้าไปดูป่ะคะ
ไม่ได้ดูแต่คิดว่าเขาผ่าน
ผ่าน
เพราะว่ามันก็เหมือนเดิมๆที่เขาเคยออกมาแต่นี้มันเป็นข่าวใหม่
อ่ะ แต่ว่านักข่าวไปรอกันเต็มเลยนะเพราะว่าเขาจะแฉค่ะแฉตำรวจ3นายที่เอี่ยวขบวนการนะคะในนั้นเนี่ยก็มีชื่อบิ๊กต่ออยู่ด้วยแล้วบอกวันนี้จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวตอน 11 โมงก็อย่างที่เห็นเนี่ยนักข่าวไปรอกันเต็มเลยนะ 11 โมงนะคะแต่ก่อนจะถึงเวลาแถลงเฮ้ยอยู่ๆพี่พจน์
หืม
Facebook ค่ะ Facebook ที่ชื่อว่าสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนก็ดันเข้าไม่ได้เฮ้ยอาถรรพ์หรือเปล่าเอ้ยโดนล็อกหรือเปล่าโดนบล็อกหรือเปล่านะคะใครที่เข้าไปดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าหน้าจอเนี่ยโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมเห็นป่ะว่าเนื้อหานี้ไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้นะคะคนก็ตกอกตกใจเพราะว่ารอลุ้นกันอยู่เขาจะแฉใครกันบ้างเรื่องราวจะเป็นไงสุดท้ายดูไม่ได้แล้วหลายคนก็เป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้นกับทนายตั้มหรือเปล่า
อืม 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 เพจปลิวหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเขา
เพจปลิวหรือเปล่า
ทำเพื่อแบบนี้เพื่อให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นป่ะ
ทำได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ทำได้ด้วยเหรอแล้วใครเป็นคนทำสรุปเข้าไปหลังสุดนี้ไม่ปลิวนะยังอยู่เหมือนเดิมนะคะช่วงแถลงข่าวเนี่ยอย่างที่เห็นเลยเมื่อสักครู่นี้นักข่าวก็เตรียมจ่อไมค์กันเยอะมากนะคะเรียกว่าทุกสำนักทนายตั้มก็หอบข้อมูลแล้วก็หลักฐานมาเป็นปึกๆเลยคุณผู้ชมบอกเลยว่าขบวนการที่จะเปิดโปงส่วยในวันนี้นะคะไล่เลียงไปตั้งแต่ต้นจนถึงระดับผู้บังคับบัญชารวมถึงเส้นทางการเงินว่าใครได้รับผลประโยชน์บ้างนี่
อืม อืม นะครับมันเรื่องนี้นะมีตัวละครหลักคนแรกเลยก็คือดาบยาวคอมมานโดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มีหน้าที่รวบรวมเงินที่ได้จากทุกทีมเพื่อส่งให้ข้างบนนะครับคนที่สองรองฟางนะครับคนสนิทบิ๊กต่อมีบทบาทสำคัญในการแถลงวันนี้สุดท้ายบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทนายตั้มบอกว่าก่อนหน้านี้บิ๊กต่อจะดูแลในส่วนของคอมมานโดและก็ปคม.2ที่ต่อมาก็ได้ส่งคนของตัวเองไปอยู่ที่สอท.นะครับหรือตำรวจไซเบอร์นะฮะซึ่งหน่วยงานนี้มีแต่คนอยากเข้าเพราะมีผลประโยชน์มากมหาศาลซึ่งทั้งสองกองบัญชาการนี้ได้มีการตีตั๋วออกมา
ค่ะ
ใช้ในการเรียกเก็บเงินจาก18ธุรกิจด้วยกัน
ว้าวมีอะไรมั่งอ่ะ
นะครับยกตัวอย่างเช่น เว็บพนันบ่อนหวยใต้ดินแล้วก็ผับบาร์อาบอบนวด
อือหือ
บุหรี่หนีภาษีบุหรี่ไฟฟ้าตลาดนัด อย่างอันนี้แปลก ในหน้าที่เอาแขกมาขายถั่วเรียกว่าคุณพี่เอาทุกทาง
ค่ะ
นะครับและยังมีการแบ่งเป็นทีมตามภาคอย่างทีมเก็บส่วยภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้
คุณผู้ชมจำได้ไหมเราเคยพูดถึงผู้หญิงคนนี้นส.
อืม
พิมพ์วิไลเนี่ยนะคะผู้หญิงคนนี้เขาเป็นผู้ต้องหาในคดีเว็บพนัน
อืม
BNK Master จำได้ไหมคนนี้ที่เราบอกว่าเส้นทางการเงินเนี่ยเขามีบัญชีนะคะแล้วก็เป็นเว็บเนี้ยคือบัญชีเนี้ยเป็นชื่อบัญชีของ เขาเรียกว่าคุณคชาชาญเป็นบัญชีม้าของรองฟางเขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้นนะข้อมูลนะต่อจากนั้นนะคะก็โอนให้บัญชีที่ชื่อว่าคุณณัฐพงศ์คือเป็นบัญชีม้าของดาบยาวแล้วก็บัญชีของคุณณัฐพงศ์เนี่ยแหละที่โอนเข้า3บัญชีที่ใช้นามสกุลสุขวิมลสุขวิมลเนี่ยก็คือแน่นอนละเป็นนามสกุลของผบ.ตร.นะคะก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยแหละค่ะก็เขาเคยพูดไว้ว่าอย่าให้แฉเพราะว่าแฉเมื่อไหร่เกมทั้งกลมแน่นอน
อืม อืม
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้แล้วตอนท้ายนะทนายตั้มนะคะยังต่อสายหาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติหรือว่ารองเต่าผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อนัดหมายเข้าไปยื่นเอกสารทั้งหมดนะคะเขาจะยื่นวันพฤหัสนี้แหละนะคะวันพฤหัสที่ 28 มีนาคมค่ะก่อนจบก็มีนักข่าวถามทนายตั้มว่าเอ๊ะทนายตั้มออกมาครั้งนี้มีใครแบบว่าจ้างหรือว่ารับงานใครมาให้แถลงข่าวหรือเปล่าเพราะว่าสนิทกับบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าทนายตั้มก็บอกว่าไม่ใช่แล้วก็ยืนยันนะว่าเรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้อยู่เบื้องหลังนะคะคือบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขายอมรับว่ามีบิ๊กโจ๊กโทรมาหาและท่านก็บอกกับทนายตั้มว่าเฮ้ยอย่าเปิดโปงเรื่องนี้
อืม อืม
นะคะเพราะว่าไปแล้วจะกลับยากนะคะคนอาจมองว่าเอ๊ะทนายตั้มกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยสนิทกันแต่ว่าไม่มีคนจ้างย้ำว่าทำงานเสี่ยงแบบนี้ไม่มีคนจ้างแน่นอนทนายตั้มบอกว่าทำไปเพราะใจมันรักนี่เขาว่าอย่างนั้นหวานเจี๊ยบไปเลยจ้า
อืม อื ม ไม่แต่ถ้าเป็นฉันคนข้างนอกมองอ่ะนะฉันมองอ่ะคือมันเรื่องของบิ๊กโจ๊กกับเรื่องทนายตั้มเนี่ยเขาสนิทกันมาตั้งนานแล้วนะ
สนิทไหมพี่พศ
สนิทก็อย่างไปงานอะไรอะไรที่มันมีข่าวออกมาเขาก็สนิทแต่การที่บิ๊กโจ๊กออกมาพูดถึงอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะคือเขาจะว่าฝ่ายบิ๊กต่ออ่ะฝ่ายเนี่ย
หรอ ค่ะ
ดาบยาวหรือว่าสารวัตรอะไรฟางอะไรเนี่ยเขาพูดอยู่ฝ่ายเดียวแล้วใครถ้าใครฟังแล้วเนี่ยมันเข้าใจไหมมันเรือมันเอียงไปข้างหนึ่งเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาถูกเขาสนิทกับ
อ่าฮะ ค่ะ
ทนายเนี่ยเขาสนิทกับบิ๊กโจ๊กอยู่แล้ว
ทนายตั้ม กับบิ๊กโจ๊ก ไม่ไปถามหน่อยว่าพี่พศเชื่อไหมว่าการที่ทนายตั้มออกมาในครั้งนี้คือไม่มีใครแบบว่า
ฉันไม่เชื่อ
จริงเหรอเราเป็นคนเชื่อคนยากเหมือนกันนะคุณอานนท์
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อฉันแหมทำไมเขาไม่พูดทั้งสองฝ่ายล่ะว่าฝ่ายนี้เป็นยังไงฝ่ายนี้เป็นยังไงเขาพูดอยู่ฝ่ายเดียว
เฮ้ยเราถือปากกาอย่างนี้เราเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันนะ
ไม่ก็ฉันอย่างนี้ไง
<laughs> เสื้อได้
อันนี้เราไม่ได้ว่าทนายตั้มอันนี้มันเป็นสิทธิ์ที่ฉันจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้เพราะเขาก็พูดออกมาในที่สาธารณะเหมือนกันฉันไม่เชื่อถ้ามันจะถูกต้องมันก็ต้องพูดทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ถูกต้องไหมออกมาแฉอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็คุณรู้จักกับเขาเพื่อนคุณนี่คุณเคยบอกมีข่าวที่บอกว่าไปสนามบินบิ๊กอะไรอย่างนี้ไปส่งอะไรอย่างนี้ไงก็
ถูกต้อง เขาไปส่งกัน
มันมีข่าวออกมาอยู่แล้วอันนี้
แต่ว่าอันนี้นะพี่พศชาวเน็ตเนี่ยก็เสียงแตกเป็นสองฝั่งนะมีแบบว่าฝั่งที่เชียร์ทนายตั้มด้วยเขาบอกว่าฝั่งที่เชียร์ทนายตั้มเขาบอกว่าแมตช์นี้แฮชแท็กทนายตั้มนำอยู่
เรา
1-0 นี่แล้วก็มีแฮชแท็กทนายตั้มแน่มากต่อสายหาบิ๊กเต่าสดๆกลางวงแถลงต่อหน้านักข่าวแฮชแท็กบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อนี่
แล้วมีทนายไหนจะไปช่วยบิ๊กต่อมั้งไหมเนี่ย
ไม่รู้ต้องถามทนายเดชา <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีส่วนร่วมเปล่า
มันจะต้องมีมันก็ต้องคือถ้าพูดออกมาแฉเนี่ยมันก็ต้องแฉทั้งสองฝ่ายว่าเป็นยังไงมันถึงจะเราประชาชนเราถึงจะเชื่อแต่ถ้าแฉ
ค่ะ ค่ะ
อีกฝ่ายหนึ่งเพื่อที่ไม่พูดถึงอีกฝ่ายหนึ่ง มันเชื่อได้ไหมล่ะในความรู้สึกเราอ่ะเพราะว่าข่าวที่มันออกมาทั้งหมดคือเขารู้จักกันไง
ก็มีฝั่งที่เห็นต่างนะ
แต่เราก็ต้องดูว่าความจริงมันคืออะไรแค่นั้นเอง
นี่มีฝั่งที่เห็นต่างฝั่งที่แบบว่ามีความคิดเดียวกับคุณพชร์อานนท์นะเขาบอกว่างานนี้ใครสีส่วนรับสวยหรือรับสีเทาก็ต้องรับโทษทุกคนตั้มก็อย่าลืมพูดถึงตัวเองด้วยนะว่ามีส่วนหรือเปล่าอย่าลืมอย่าลืมเขาย้ำอย่างนี้
ใช่เขาก็เคยมีข่าวมานะแต่เขาก็ออกปฏิเสธไงว่ามันไม่จริงนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกอันนึงก็บอกว่าลงเรือลำเดียวกับจอแล้วไม่ออกมาช่วยลูกพี่ได้ไงลูกพี่ต้องให้ลูกน้องส่งข้อมูลให้อยู่แล้วแน่นอนนะคะ
นะครับ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งบอกว่าโจรร้องจับโจรนี่เขาว่าอย่างนั้น
นะครับไม่เรียกแฉเรียกขู่ดีกว่านะครับก็ยังเป็นอักษรย่ออีกนะ
ค่ะ
นั่นแหละตจขอแล้วแต่จะย่อตามฟอร์มสำหรับทนายคนนี้ อันนี้เขาพูดนะเอาที่สบายใจแล้วกัน
นี่ไงขึ้นหน้าให้อยู่
เอาตามที่นายสั่งมาไม่ใช่พูดเองนะแต่
ตจนี่อะไรมีแค่ตัวกับใจ
ฮะ
อะเชื่อไหมว่าตำรวจไม่รับส่วยคุณพชร์อานนท์
โอ้ย
เป็นไรอ่ะ
ไปพูดให้ใครพูดเขาก็ไม่เชื่อเขารับ ฉันเห็นข่าวตั้งแต่ฉันนั้นอ่านมาตั้งแต่มานั่งทำที่เนี่ยไอ้ทัวร์มาลงเนี่ยเจอแต่ข่าวตำรวจไม่เคยเจอข่าวคนอื่นเลยนะตำรวจไอ้นู่นตำรวจไอ้นี่
เราก็ไม่รู้นะอ่ะพิสูจน์กันต่อไปแล้วกันนะคะว่ามันจะแฉกันไปถึงไหนและใครจะโดนบ้างเรื่องเป็นเรื่องจริงเป็นยังไงก็ติดตามกับเราได้ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง